ดูดวงชาวราศีเมถุน มีคนแอบไม่ชอบคุณอยู่ รีบรวยทันที ไม่รวยจะลำบาก โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาของคุณ ดวงชะตาดีมากตกตำแหน่งไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ให้เปิดดวงชะตาอย่างด่วน เพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่ง The World นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคเอาสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาพระราชานั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเราการตกตำแหน่งการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการที่ท่านนะครับเป็นผู้ให้จะยิ่งได้ยิ่งได้รับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ออกเดินทางไกล นะครับไปที่สถานที่เจริญแล้วในตำแหน่งที่นะผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง Temperance เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะปกปิดซ่อนเร้นและเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมาก จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตาตกตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองนะครับตกตำแหน่งให้จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาตกตำแหน่งจัดแจงทำตามแบบแผนตุลาการก็คือ justice เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าต้องตรงไปตรงมาครับกฎบ้านเมืองมีกฎมนุษย์มีกฎสวรรค์มีกฎโลกแห่งวิญญาณมีครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นครับจัดแจงให้ถูกต้อง ครับผมแล้วจะไปถามผู้รู้ได้ที่ไหนครับกฎบ้านเมืองก็ต้องถามทนายความใช่ไหมครับ กฎโลกวิญญาณต้องถามใครหมอดูนะครับผู้อย่างรู้นะพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้ นะผมเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าจะได้มีการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะได้รับโอกาสทอง โอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้นะครับดาบสองคมในเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้เปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับเป็นไปได้ด้วยดีการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะผมรายได้จะสูงเป็นพิเศษนะผมอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภจะนำพาซึ่งวาสนาจะร่ำรวย นะครับในโชคชะตาเพราะฉะนั้นคนที่แอบไม่ชอบอยู่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาอิจฉาในสิ่งที่ท่านมีเพราะดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีชาวราศีเมถุนไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ ที่จะเกิดราศีนี้ การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผมดวงชะตาของท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อถึงเวลาคาบุญ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ นะผมท่านก็เปิดเอาเองสิครับ นะผมในเมื่อโชคชะตาของท่านจะได้ตกตำแหน่งมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งโชคลาภ ท่านควรที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มทำตัวท่านเนี่ยไปอยู่สถานที่มงคล นะครับอย่าไปสถานที่อับโคจรไปสถานที่มงคลสถานที่มงคลก็อย่างเช่นการไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำคุณงามความดีนะครับผมไม่ใช่ไปนะครับผมสถานที่อับโคจร นะครับผมการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแสงสว่างจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ไล่ลำเล่นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง นะครับหลบหลีกกับปัญหาต่างๆการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีขอทำนายว่าถ้าท่านจะทำอาชีพใหม่ จะริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะแต่งงานใหม่จะทำคุณงามความดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค ด้วยจิตใจที่อ่อนโยนของชาวราศีเมถุนนะผมจะได้เจอเรื่องราวต่างๆที่แพ้ กับปัญหา ก็เรียกว่าจิตใจมันอ่อนเกินไป ด้วยอยู่ในสังคมที่เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าท่านต้องรู้สึกลุกขึ้นมาสู้บ้าง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารเขาเรียกปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ครับผมในโชคชะตาถ้าท่านเชื่อในโชคชะตาบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะตกตำแหน่งนักรบ นะครับท่านจะดึงเสือดึงมังกรดึงอำนาจของเก่าของท่านกลับมาเขาเรียกปลูกมังกรขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ นะครับชาวราศีเมถุนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญตกตำแหน่งชาลอต เขาเรียกมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษา ตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างลูกรัก ครับเคยได้ยินคำว่าลูกรักไหมครับ ลูกรักอย่างเช่นบางคนก็ลูกรักองค์พ่อพระพิฆเนศ บางคนลูกรักพระแม่กาลีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีสายยานของเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านมีสายยานของท่านก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ปีศาจนางมารร้ายจะได้หมดไปสิ้นในตำแหน่ง Wheel of Fortune บ่งบอกถึงวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชคจะได้มองการไกลถึงอนาคต จะได้พลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็น นะครับจะได้ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงพลิกแปลงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมอัศวินขี่ม้าตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จอัศวินนำพาซึ่งถ้วยทองมาตลอดชีวิต แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านจะได้มีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเนี่ยไม่หยุดหย่อนตลอดชีวิต นะครับผม การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีเพราะฉะนั้นจะมีคนไปชวนคุณไปงานข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะไปไหม ท่านต้องไปครับถ้าท่านไปท่านจะได้มีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดท่านเคยได้ยินคำว่ารับพลังบวกไหมล่ะครับ นะท่านต้องไปนะผมถ้าท่านปฏิเสธอย่างเดียวเลยท่านไม่มีโอกาสที่จะได้โชคลาภง่ายๆนะครับผมปีศาจมูมารเข้ามารุมเร้าในดวงชะตามีไหมมีครับให้ท่านสู้ นะผมว่าเขาไม่ชอบคุณ นะครับแล้วเราจะต้องชอบเขากลับไหมล่ะถ้าท่านไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขากลับก็แค่อยู่ต่างคนต่างอยู่แต่เราอย่าไปแสดงออกเพราะว่าโชคชะตาของชาวราศีเมถุน นะผมมันเกิดการสับสนงงงวยบางคนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเราได้ เพราะนั้นแค่อยู่เฉยๆครับไม่ต้องทำอะไร ก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบก็เรื่องของคุณคุณไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา นะผมเพราะฉะนั้นมันเขาไม่ทำให้เราเจ็บได้ ครับชาวราศีเมถุนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะรวยรวยต่อเดี๋ยวนี้ไป นะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ